อ้ยเหี่ยก็คือมันจะหกนะคะแล้ก็มาย้วนให้มันเข้าเครื่อบนะคะด่เหมือนใสเซตเด็ะไปเลย แล้วอยู่แล้วตำตำส้มตำไปแล้วส้มตำม,ม,มันมันหกอ่ะอายเลยนะ <laughs> โอ้ยเลยด้วยวิไเนาะ <laughs> <laughs> รอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะจะตักข้าวก่อนเดี <laughs> ๋ยวจะมาอ่านเนี่ย อ้ายูนใเ่แว่นดกวกะอย่าดว่าต้องกระเถิบมาใกล้ๆกว่านี้มองไม่เห็นหนู <c oughs> อยากให้ทุกคนเห็นส้มตำด้วยอ่ะอันนี้เอ้ยน,นี่นะคะเป็นข้าวเหนียวนะใช้ม้อหุงข้าวหนึ่งเลิกปะ ที่นี่กี่โมงแล้วยี่ยี่สิบลบสี่เลยเท่าไรคะสิบหกอ่ะสี่โมงเย็นนี่ข้าวเหนียวแนะนำใหนูนี่ข้าวเหนียวแล้วก็ศูนย์แล้วก็อ้านี่ซ้มตำเยอะมากทุกคนกินไงให้หมด แล้วก็ทีเด็ดของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่หมูแต่เดียวแล้วก็เนื้อแต่เดียวนะคะซูมอินซมเอา u ทบางทีบาง,บางทีมันแบบว่ามันมองไม่เห็นพอดนานนิดหนึงนี่น้องเนื้อแล้วก็น้องหมูนะคะ